ค่ะ พี่น้องเดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ ใจที่มัน เฉยเมยนะคะ เฉื่อยชา ประชากรของเราถูกทำลายเพราะว่าขาดความรู้นะคะ โฮเชยาบทที่ 4 ข้อ 6 ข้อความนี้เป็นจริงอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องของความรู้สึกที่แบบเฉยเฉยเฉยเมย christian ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำคำนี้เลย แล้วก็ไม่รู้จักวิธีสังเกตอาการของจิตใจแบบนี้ซะด้วยซ้ำ ความเฉยเมยคือสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับความกระตือรือร้น มันเป็นปัญหาที่อันตรายมาก เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าสอนเราไว้อย่างชัดเจนว่าเรา christian นะคะ ต้องตื่นตัวเฝ้าระวังและกระตือรือร้นอยู่เสมอ 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 8 คือเราจะต้องกระพือลมเพื่อให้ไฟมันลุกอยู่ตลอดเวลา ต้องกระทำให้ของประทานที่อยู่ในเรานั้นมันรุ่งเรืองขึ้นนะใน2ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 6 ข้าพเจ้าได้อ่านความหมายต่างๆของคำว่าเฉยเมย ความเฉยเฉย พอจะสรุปได้ว่ามันหมายถึง อารมณ์แบบนี้นะคะ สังเกตดูนะคะ การขาดความรู้สึก ขาดใจปรารถนา มีความแบบเฉื่อยชา อุ่นๆนะและเกียจคร้าน สิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความเฉยเมยก็คือวิญญาณชั่วร้าย วิญญาณชั่วนะคะมารรู้ดีว่าการเฉื่อยชา ขาดความตั้งใจนั้น จะทำให้ผู้เชื่อในพระคริสต์พบกับความพ่ายแพ้ในที่สุด ตราบใดที่เราตั้งใจยืนหยัดต่อสู้มาร มันก็เอาชนะเราไม่ได้ แต่เมื่อใดที่เราเริ่มเข้าสู่สภาพที่แบบเฉยๆ ไม่ใส่ใจ ไม่นำพา เรากำลังเจอกับปัญหาร้ายแรงเข้าแล้ว ผู้เชื่อหลายคนถูกครอบครองด้วยอารมณ์ความรู้สึก ถ้าเขาไม่มีอารมณ์ซะแล้ว เขาก็จะไม่ยอมลงมือทำอะไรซะเลย คือแบบไม่มีอารมณ์จะทำ ก็หยุดขึ้นมาซะเฉยๆนะ ถึงแม้จะได้รับคำสอนให้ทำสิ่งนั้นๆ มาแล้วก็ตาม เขาจะสรรเสริญพระเจ้าเมื่อเขารู้สึกว่าเขาอยากจะสรรเสริญ เขาจะถวายทรัพย์ ถ้าเขารู้สึกว่าอยากจะถวาย จะรักษาคำสัญญา ถ้าเขามีความรู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าเขาไม่มีความรู้สึกแล้วก็ เขาจะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ไม่ยอมทำอะไรเลย นะคะ พี่น้อง จิตใจที่ว่างเปล่า คือโอกาสของมาร อยู่ในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 27 และอย่าให้โอกาสแก่มาร นะโอกาสที่เราเปิดให้แก่มารอยู่บ่อยๆนั้น คือจิตใจที่แบบ ว่างเปล่านะการที่จิตใจของเราว่างเปล่า จิตใจที่ว่างเปล่าและเฉยเมยนั้น จะถูกป้อนด้วยความคิดผิดๆได้อย่างง่ายดาย ผู้เชื่อที่มีจิตใจเฉยเมย และไม่ยอมต่อสู้กับความคิดผิดๆจะยอมรับเอาความคิดเหล่านั้น เป็นความคิดของตนอยู่บ่อยๆ เขาจะไม่รู้ตัวด้วยนะคะว่าวิญญาณชั่วเป็นผู้ที่ป้อนความคิดผิดๆเหล่านั้นให้แก่เขา เพราะมันได้โอกาสเนื่องจากความคิดของเขามันอยู่ในความว่างเปล่าอยู่เสมอ ทางหนึ่งที่จะป้องกันไม่ให้ความคิดผิดๆเข้ามาในใจของเราได้ เราจะต้องป้อนความคิดที่ถูกเข้าไปจนเต็มอยู่เสมอค่ะ มารอาจจะถูกขับไล่ออกไปได้ แต่ จำไว้นะคะพี่น้อง มันจะวนเวียนอยู่ตามถิ่นทุรกันดารอยู่พักหนึ่ง แล้วมันจะย้อนกลับมายังบ้านที่เคยสิงอยู่ และถ้ามันเห็นว่าบ้านนั้นน่ะ ว่างเปล่าอยู่ พระธรรมลูกาบทที่ 11 ข้อ 24-26 กล่าวว่า มันก็จะกลับเข้ามา แล้วก็พาผีร้ายตัวอื่นเข้ามาอยู่พร้อมกับมันด้วย ในที่สุด คนคนนั้นก็ตกอยู่ในที่นั่งที่ร้ายกว่าตอนแรก เพราะเหตุนี้เราจึงไม่พยายามที่จะขับผีออกจากใคร จนกว่าจะสอนเขาให้ได้รู้จักการป้อนความคิดที่ถูกต้องเข้ามาสู่จิตใจของตนเองซะก่อน พี่น้อง ถูกขับผีออกไปก็ต้องมีความคิดที่ถูกต้องจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ ข้าพเจ้าไม่ได้หมายความว่า ทุกคนที่มีความคิดชั่วร้าย จะมีวิญญาณชั่วร้ายสิงอยู่ แต่หลายครั้ง วิญญาณชั่วมักจะอยู่เบื้องหลังความคิดชั่วร้าย เราอาจจะทำลายป้อมของความคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่มันก็จะกลับก่อตัวขึ้นมาใหม่ได้อีก ในเวลาที่ไม่นานหลังจากนั้น จนกว่าเราจะเรียนรู้ที่จะป้อนความคิดที่ถูกต้องเข้าสู่จิตใจที่ว่างเปล่า เมื่อผีร้ายย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันจะไม่พบสถานที่ที่ว่างเปล่า เพื่อจะกลับเข้ามาอาศัยได้อีกนะคะ ความบาปมีอยู่2ชนิดคือ ความบาปแบบเชิงรุก หรือความบาปที่เราลงมือกระทำ และความบาปแบบเฉยเมย คือความบาปแห่งการละเลย พี่น้อง หรือถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือ บาปหนึ่งคือการละเมิด ส่วนอีกบาปหนึ่ง คือการละเลย ละเมิด หรือว่าละเลย กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ เราทำบาป เมื่อกระทำสิ่งที่ผิด และเมื่อเราไม่ยอมกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น เราอาจจะทำลายความสัมพันธ์อันดีได้ โดยการพูดไม่รู้จักคิด หรือหากเราละเลยไม่ยอมกล่าวถ้อยคำอันดี เพื่อแสดงความรู้สึกประทับใจ เลย ทั้งๆที่เราควรจะพูดในเวลานั้น เราก็อาจจะทำลายความสัมพันธ์ได้เช่นกัน บางเวลานะคะ คนบางคนหรือบางคนเขาทำบางสิ่งบางอย่างให้กับเรา เขาอาจจะคาดหวังคำขอบคุณ แต่เรากลับเฉยๆนะคะ ไม่ appreciate ไม่ขอบคุณ ไม่สนใจ นั่นแหละค่ะ มันอาจจะทำลายความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะ คนที่เฉยเมย มักจะคิดว่า ไม่เคยทำอะไรผิด ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรเลย นะ เมื่อมีคนมาบอกว่าเขาทำผิด เขาทำผิดพลาด เขาก็จะรีบปฏิเสธว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ การวิเคราะห์ของเขาถูก แต่ความประพฤติของเขาผิดค่ะ ที่ปัญหามันเกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าเขาไม่ยอมทำอะไรนั่นเองนะคะบางอย่างมันก็ควรจะลงมือทำแต่ก็เฉยๆไม่ทำไม่สนใจไม่นำพานั่นแหละค่ะ อาจจะคิดถูกวิเคราะห์ถูกแต่พฤติกรรมมันผิดไงคะ ทีนี้มาดูวิธีการเอาชนะความเฉยเมย นะคะ ก็ คนรักของข้าพเจ้านะคะมีปัญหาในเรื่องความเฉยเมยเมื่อหลายปีก่อน เขาเป็นคนที่กระตือรือร้นในหลายเรื่องนะไปทำงานทุกวันนะไปออกกำลังกายเล่นกีฬานะหรือแม้กระทั่งการนั่งดูนะฟุตบอลนะในวันหยุด แต่นอกจากนี้แล้วมันยากเหลือเกิน ที่จะกระตุ้นให้เขาทำอะไรอย่างอื่นอีก ถ้าข้าพเจ้าอยากจะให้เขาช่วยตอกตะปูนะติดรูปบ้างที่ข้างฝาผนัง บางทีอาจจะต้องรอถึง 3-4 อาทิตย์อย่างเช่น สามีนะคะนะบางคนก็จะแบบกระตือรือร้นบางเรื่องแต่กับบางเรื่องนี่คือต้องขอร้องกันหลายๆรอบนะคะกว่าจะยอมทำ เป็นอาการของความเฉยเมยสถานการณ์นี้มันทำให้เราขัดแย้งกันได้นะคะซึ่งมันดูเหมือนว่า สามีหรือภรรยาก็ตามนะคะจะทำเฉพาะสิ่งที่เขาอยากทำเท่านั้น นอกจากนั้นก็ไม่ยอมทำอะไรเลยนะแน่นอนคนบางคนเป็นคนที่รักพระเจ้าเมื่อเขาแสวงหาพระองค์เกี่ยวกับปัญหานี้พระเจ้านะคะก็ได้ทรงสำแดงให้กับบางคนให้เข้าใจถึงอันตรายของความเฉยเมยค่ะ เขาจะพบว่าวิญญาณชั่วเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความเฉยชาของเขา เขา บางคนไม่ค่อยมีปัญหากับพฤติกรรมในด้านอื่นๆเพราะอาจจะตั้งใจที่จะควบคุมพฤติกรรมของตนในเรื่องเหล่านั้น แต่กลับทว่าในบางด้าน ความเฉยเมยก็ได้กลายเป็นโอกาสให้กับมารที่จะควบคุมคนบางคนได้ เขาจะถูกควบคุมในเรื่องเหล่านั้น จนตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีความปรารถนาใดๆ ไม่อยากและไม่มีแรงกระตุ้นใดๆเหลือที่จะทำงานบางสิ่งบางอย่างให้เสร็จสิ้นได้การศึกษาพระวจนะของพระเจ้าและการอธิษฐาน เป็นเรื่องหลักๆนะคะที่ นะคะหลายคนอาจจะรู้สึกเฉื่อยชา คือเมื่อถึงเวลาแห่งการอธิษฐาน ก็ไม่อยากอธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ก็ไม่อยากอ่าน นะคะข้าพเจ้านะคะสังเกตดูนะว่าหลายครั้ง คนรักของข้าพเจ้านั้นไม่ค่อยแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้าเลยข้าพเจ้าจึงรู้สึกว่ามันเป็นการยากที่จะยอมเชื่อฟังเขา ที่จริงแล้ว ข้าพเจ้าเป็นคนที่ชอบขัดขืนอำนาจอยู่แล้วดังนั้น คุณคงสังเกตเห็นได้ชัดนะคะว่ามารได้ใช้จุดอ่อนนะของคู่สามีภรรยาเพื่อให้ต่อสู้กันยังไงบ้าง หลายคนนะคงจะต้องหย่าร้างกัน นะเพราะว่าเป็นปัญหาเหล่านี้เป็นเหตุพวกเขาไม่เข้าใจว่าอะไรเป็น สาเหตุที่แท้จริงที่จริงข้าพเจ้าเองนะคะเคยเป็นคนที่ก้าวร้าวมากเกินไปข้าพเจ้าชอบวิ่งนำหน้าพระเจ้าอยู่เสมอ ในเนื้อหนัง ชอบทำอะไรตามความคิดของตนเองแล้วก็หวังว่า พระเจ้าจะอวยพร พระเจ้าคงจะอวยพรนะเป็นคนที่ชอบวิ่งนำหน้าพระเจ้าแต่ก็หวังว่าพระเจ้าจะอวยพรนะคะส่วนคนรักของข้าพเจ้านั้น ไม่ค่อยจะทำอะไรมากนอกจากรอคอยพระเจ้า ซึ่งมันทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกรำคาญใจมาก เดี๋ยวนี้เราต่างก็หัวเราะให้กับสภาพที่ตัวเองเคยเป็น แต่ในเวลานั้นมันไม่สนุกเอาซะเลย นะคะและถ้าพระเจ้าไม่ทรงช่วย เราก็คงได้แต่กลายเป็นหนึ่งในสถิติของคนที่หย่าร้างกันไปแล้ว นะคะสามีของข้าพเจ้านั้นมักจะบอกว่า ข้าพเจ้าชอบล้ำหน้าพระเจ้าอยู่เสมอ ส่วนข้าพเจ้าก็จะโต้กลับว่า เขานั่นแหละที่ล้าหลังนะล้าหลังพระเจ้าไปเป็น10 กิโลเมตรเลยข้าพเจ้าชอบรุกมากเกินไปส่วน สามีก็เฉื่อยช้าเกินไปนะถ้าผู้เชื่อนะคะขาดความกระตือรือร้นในเรื่องใดทั้งที่เขามีความสามารถหรือตะลันในเรื่องนั้นความสามารถของเขาในด้านนั้นก็จะแคระแกนหรือถูกกดนิ่งอยู่ ยิ่งเขาไม่อยากจะทำอะไรนานเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งไม่อยากทำอะไรมากขึ้นเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือการออกกำลังค่ะ ออกกำลังกาย ในช่วงนี้ข้าพเจ้ากำลังออกกำลังกายด้วยโปรแกรมที่ดีโปรแกรมหนึ่ง ยิ่งข้าพเจ้าออกกำลังมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะรู้สึกง่ายขึ้นไปเรื่อยๆตรงกันข้ามกับ ที่ทำในตอนแรกซึ่งมันรู้สึกยากมากแต่ละครั้งที่ออกกำลังก็จะปวดเมื่อยมากเพราะว่าข้าพเจ้าเฉื่อยชาในเรื่องนี้มานาน แต่ยิ่งข้าพเจ้าไม่ออกกำลังมากเท่าไหร่สภาพร่างกายก็จะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆร่างกายก็จะอ่อนแอไปเรื่อยๆเพราะว่ากล้ามเนื้อมันไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะซึ่ง สิ่งนี้นะคะ เริ่มเห็นปัญหาของตนเองตามมานะคะดังนั้นวันนี้พี่น้องถ้าเรากำลังต่อสู้กับวิญญาณชั่วที่ครอบงำอยู่นะคะเนื่องจากความเฉื่อยช้าเป็นเวลานานเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสำแดงความจริงเรื่องนี้ นะเราจะต้องมุ่งมั่นที่จะเป็นคนกระตือรือร้นและทำการในเชิงรุกมากขึ้นไม่ใช่เกียจค้านแล้วก็มัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง การตัดสินใจนะคะทำเป็นขั้นตอนที่ง่ายแต่การลงมือกระทำจริงๆเป็นสิ่งที่ยาก มันยากก็เพราะว่า เราจะต้องกลับไปกระตุ้นแต่ละเรื่องที่เราเฉื่อยชาในตอนนี้ให้เกิดความตื่นตัวและเข้มแข็งขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นวันนี้นะคะพี่น้อง มีหลายครั้งที่เราจะรู้สึกเบื่อ มีบางวันที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรให้มันคืบหน้าได้เลยนะไม่เข้าใจในพระวจนะที่อ่าน การอธิษฐานก็รู้สึกเหมือนกับไม่ได้รับชัยชนะ แต่พี่น้องสิ่งเราต้องทำก็คือการยืนหยัดต่อสู้ค่ะ เพราะเหตุที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงให้เราเห็นนะคะว่า ความเฉื่อยชามันเป็นความบาป ข้าพเจ้านะคะ เริ่มสังเกตเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่ต้องการให้ นะ คนรักของข้าพเจ้าช่วย ติดรูปหรือซ่อมแซมบ้าน นะเขาจะรีบตอบสนองทันทีนะ แต่เขาจะเริ่มต้นเป็นเจ้าความคิดของตนเองและตัดสินได้เองมีหลายครั้งที่เขาไม่รู้สึกอยากจะทำโดยธรรมชาติแต่เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่มันขัดกับความรู้สึกและความต้องการของเนื้อหนัง ยิ่งเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่เขารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องมากเท่าไหร่ เขาก็จะรู้สึกว่าตนเองมีเสรีภาพมากขึ้นเท่านั้น ข้าพเจ้าบอกตามตรงว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินใจนะคะพี่น้องวันนี้เราสามารถนะคะเอาชนะสภาวะการแห่งความเฉยเมยนี้ได้ด้วยการ ทำสิ่งที่ถูกต้องตามพระวจนะ นะคะการเอาชนะความเฉยเมยในภาคปฏิบัติได้นั้นเราต้องเอาชนะความเฉยเมยในความคิดซะก่อน นะคะวันนี้พระธรรมโรมบทที่12ข้อ2บอกไว้ว่าการกระทำที่ถูกต้อง เป็นผลมาจากความคิดที่ถูกต้อง เท่านั้น อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม มีหลักการประการสำคัญที่ปรากฏอยู่ในพระวจนะตอนนี้ ซึ่งเราจะดำเนินชีวิตในชัยชนะไม่ได้เลยถ้าหากไม่เข้าใจ และไม่ดำเนินชีวิตตามหลักการข้อนี้หลักการที่ว่านี้ก็คือ การกระทำที่ถูกต้อง เป็นผลมาจากความคิดที่ถูกต้องค่ะ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราไม่ได้เลย หากเราไม่เปลี่ยนที่ความคิดของเราซะก่อน ลำดับที่ถูกต้องตามแนวของพระเจ้าก็คือ ความคิดที่ถูกต้องจะต้องเกิดขึ้นก่อน แล้วการกระทำที่ถูกต้องมันจะตามมา ข้าพเจ้าเชื่อว่าการกระทำที่ถูกต้องหรือพฤติกรรมที่เหมาะสม เป็นผลมาจากความคิดที่ถูกต้อง ผู้เชื่อส่วนใหญ่ พยายามดิ้นรน ที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ผลไม้ ไม่ได้เกิดจากการดิ้นรน ผลไม้เป็นผลพวงของการที่กิ่ง ติดสนิทอยู่กับลำต้น ในยอห์นบทที่15ข้อ4และส่วนหนึ่งของการติดสนิท ก็คือการเชื่อฟังค่ะพี่น้องในยอห์นบทที่15ข้อ10นะพี่น้องวันนี้ กลับไปพิจารณานะพี่น้อง เราไม่ต้องพยายามกระตือรือร้นในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญนะพี่น้องให้ความคิดเราถูกก่อน ฉะนั้นคนที่สะสมพระวจนะ คนที่ยอมให้พระวจนะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในความคิดพี่น้องในที่สุด พฤติกรรมของเขาจะถูกต้อง ผลมันจะออกมาผลลัพธ์มันจะไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่แบบได้รับเข้าไปนะคะเหมือนกับ ที่บ้านของเราตอนนี้นะบ้านใจใจนะคะ เราเพิ่งสังเกตเห็นนะคะว่ามันมีดอกของมะม่วงเกิดขึ้นหลังจากที่มันไม่ออกดอกมานานแล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่ามีคนบางคนมาเฉลยนะคะว่ามันได้รับปุ๋ยเข้าไปค่ะ ผลมันก็เลยออกมา ซึ่งเจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่า มะม่วงต้นนี้อร่อยมากๆนะตั้งแต่เราย้ายเข้ามาเลยไม่เคยเห็นผลมันเลยค่ะ แต่มีใครบางคนนะคะ เอาปุ๋ยมาใส่ ในสุดผลมันก็ออกมา พี่น้องวันนี้รับพระวจนะเข้าไปนะ กินพระวจนะเข้าไป แล้วความคิดของท่านจะถูกต้อง และผลของท่านก็จะถูกต้องด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ